ค่ะ ขั้นที่3นะคะ นำเอา เส้นยาง วางลงบน ร่องซึ่ง กด มุ้งลวดเสร็จเรียบร้อย นำเอาด้านที่เป็นสัน นูนเนี่ยลงด้านใน
แหลม
นะคะ ที่มันแหลมๆนูนๆลงด้านใน จากนั้นใช้ค้อนยาง ค่อยๆทุบไล่ไปเรียงไปจนกระทั่ง ตลอดแนว ค่ะ ตอกจนกระทั่ง สิ้นสุดหนึ่งด้าน นะคะ จนกระทั่งมันไป ท้ายเลย สุดท้ายเลยเนี่ย นะคะ ตามภาพเลยนะคะ จากนั้นใช้คัตเตอร์ตัดปลายของ เส้นยางออกนะคะ แล้วก็ตอกมุม ให้มันลงไปแนบสนิท